และนี่คือวิธีการ AFK Portal สำหรับ Emulator และโทรศัพท์ใน Anime Ranger X จะเป็นไง ไปดูครับก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง f o r c e หรือเรียกว่าฟอร์ก็ได้นะครับผมซึ่งในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ AFK Portal ใหม่ใน Anime Ranger X นะครับผมซึ่งใน Update 1นี้ก็คือ Portal ของ Tokyo Ghoul นะครับผมก็เป็น Portal ตัวนี้นะครับผมนี่ Ghoul City Portal 1นะครับเราจะสอนการ AFK นะครับแบบว่า run ไปเลย 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับผมก็น่าจะได้มาเยอะมากๆนะครับก่อนนี้ผมลงไปลงเล่นมาแล้วก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมซึ่งในด่านที่เราจะ AFK เนี่ยก็คือ Ghoul City นะครับใน Chapter 10 นะนี่นะครับผมมีโอกาสได้
Baba Booey.
0.5% คือมันก็น้อยอยู่นะครับแต่ว่าตาหนึ่งเนี่ยมันเล่นประมาณ 40 วินะครับบวกลบนะก็เลยก็มันมาเรื่อยนะครับผมแล้วก็ต้องเล่นเป็น Nightmare ด้วยนะครับผมซึ่งก็ทีมคุณก็ต้องพอเก่งพอสมควรนะครับที่จะเล่น Chapter 10 ในโหมด Nightmare ได้นะครับซึ่งเราจะวนด่านนี้นะครับผมโอเคก็ก่อนอื่นนะครับในโทรศัพท์นะหรือ Emulator นะครับผมก็สำหรับ Emulator นะครับเราต้องโหลดนะครับเป็น Emulator มาแล้วก็สำหรับโทรศัพท์ก็เดี๋ยวสามารถข้ามจากจุดนี้ไปตอนผมสอนทำได้เลยนะครับผมแต่ว่าใครที่ใช้ในคอมจะ AFK ในคอมเนี้ยเปิด Emulator ใช้ดูตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับผมโอเคก็ Emulator ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Mumu นะครับผม Mumu ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งวิธีการโหลดนะครับเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Mumu Player นะครับผมมันจะขึ้นอันแรกเลยอันนี้นะครับผมเราก็เข้าไปนะครับ Run Android Game and App on PC or Mac นะครับก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับแล้วก็ ผม กดให้ดูแล้วกันนะครับ ดาวน์โหลดไปเลยแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมติดตั้งไปแล้วเราก็ไปติดตั้งอะไรเอาเลยนะครับเลือกได้เลือกอะไรเลือกภาษาก็ไปติดตั้งกันเลยนะครับผมโอเคก็วันนี้แล้วพอโหลดเสร็จเราเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับผมก่อนอื่นใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับก็ เข้า Play Store ไปเลยนะครับนี่นะครับ Play Store อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โหลด Roblox นะครับผมเหมือนใช้ในโทรศัพท์นะอันนี้ก็โหลด Roblox มานะครับมันอาจจะให้ login Play Store อะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็โหลด Roblox มาพอได้ Roblox มาแล้วก็เข้าไปในเกมนะครับผมเข้าไปเลยนะ โอเคพอเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับก็มันก็จะให้ login อะไรไปแล้วก็ login ไปเลยนะครับผมแล้วเราก็เข้าเกมนะครับก็ผมขอเข้าเป็นเซิร์ฟวีนะครับมันจะได้เข้าไวนะเรื่อง setting อะไรของ Mumu นี่ก็ทุกคนก็ไปปรับใช้กันเอาได้เลยนะครับผมจริงๆก็ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ก็โอเคมาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแค่ AFK นะครับเรารอเข้าเกมนะครับผมโอเคครับโอเคเราก็เข้าเกมแล้วซึ่งพอทุกคนเข้ามานะครับคีย์บอร์ดทุกคนจะเป็น default operation ก็คือจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมให้เราปรับนะครับ create ใหม่เลยก็ได้นะครับผมเนี่ยครับ create ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็ตั้งปุ่มมาปุ่มหนึ่งนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผม Q ผมให้เป็น Q แล้วกัน นะครับโอเค Q แล้วก็เดินได้ปกตินะครับผม เราก็ไปที่ Play นะครับ Create Room ก็ไปที่ Goon City นะครับ Chapter ที่ 10 นะครับผม Nightmare นะ แล้วก็กด Create ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรื่องปุ่มเนี่ยเราจะเข้าไปปรับข้างในนะครับผม หลักการวิธีการทำเนี่ย Mumu หรือว่าโทรศัพท์เนี่ยใช้ Auto Click เหมือนกันได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์เราก็ไปโหลดโปรแกรม Auto Click มา แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่าสูตรวิธีการทำเนี่ยมันเหมือนกันนะครับผม โอเคพอเราเข้ามาในหน้านี้มันจะมี Vote the start the game Vote to start the game นะครับผม โอเค แล้วก็ไปที่ตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดไปที่ edit นะครับ เราก็ลาก Q จะตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ ลากไปวางนะครับตรงโหวตนะ โอเคเราก็กด save เลยนะครับผม เราก็ลองกด Q ดูว่ามันได้หรือเปล่า เราก็ได้แล้วนะครับผม หลังนั้นนะครับ รอนะครับ แค่นี้เลย รอนะครับ จนเกมจบนะ โอเค ก็รอไปนะครับผมให้เกมจบนะสำหรับมือถือก็เหมือนกันเลยนะครับผม ถ้าจะเปิดไว้นะ ก็ตั้งปุ่มนะครับนี่เราเดินเราจะทำอะไรก็ได้นะครับ ก็แค่รอให้เกมมันจบนะครับหรือจะปิดไว้ก่อนก็ได้นะ เรียบร้อยนะครับ ป้อมแตกนะครับ แล้วก็อันนี้เรายังไม่ต้องสนใจนะครับ เราคลิกข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงปุ่มมันก็จะรันไปเองอยู่แล้วนะครับโอเคพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราจะกด เล่นใหม่นะจะกด retry ตรงนี้ เพราะนั้นเราก็ไปที่ edit เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตั้งปุ่มใหม่ขึ้นมาเป็นตัว E นะครับผมตัว E ผมให้เป็นตัว E แล้วกัน แล้วก็ลากตัว E มาที่ retry นะครับ แนะนำเป็นขวาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะใช้กับโหมดอื่นได้ด้วยนะครับ สมมุติ มันมีปุ่มเดียวแล้วก็มันจะเข้ามาตรงกลางนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ยังยาวถึงกันอยู่นะครับผม โอเค ก็วันนี้นะครับตัว E ตรงนี้เลย แล้วก็กด save ไปเลยนะครับ ใช้แค่ 2 ปุ่มเท่านั้นนะครับผม แค่นี้เลยนะ เราก็ลองกด E ดูว่าได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการตั้งปุ่มนะ ต่อมานะครับ ไปที่ขีดลงตรงนี้ นี่สำหรับ emulator หรือ Mumu นะครับผม ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ปล่อยมันรันแบบ Infinity ไปได้เลยนะครับ คือได้แล้วนะครับ มาสำหรับ Mumu นะครับ กดไปที่ Operation นะ แล้วก็ Operation Recorder ให้เรา create นะครับผม create ขึ้นมานะครับ พอ create แล้วเรากด Q กด E แล้วก็หยุดอัดได้เลยนะครับ ผม create ปุ๊บ Q E แล้วก็หยุดอัดได้เลยครับผม เราก็อาจจะตั้งชื่อนะ เป็นแบบว่า Portal Farm AFK นะครับผม อาจจะเขียนอย่างนี้ได้ แล้วก็เซฟไปเลยนะครับผม แล้วเราหลังจากนั้นยังไม่จบนะครับผม ไปที่ setting ของ Portal Farm AFK เราก็กดไปที่ setting ปุ๊บ แล้วก็กด infinite loop until manual stop นะครับ แล้วก็ save setting แล้วเราก็กดเริ่มเล่นได้เลยนะครับผมปุ๊บ ก็จะรันวนไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งแนะนำนะครับให้เรากลับไปที่ setting นะครับ แล้วก็อาจจะอันนี้คือ speed setting ก็คือความเร็วในการกดนะครับ แบบวนลูปเร็วขนาดไหนนะครับ ผมแนะนำเป็นคูณ 2 ไม่ก็คูณ 4 นะครับ มันจะได้แบบไวๆนะครับผม ลองคูณ 4 แล้วกันนะครับไป แล้วก็ปึ๊บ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  แค่นี้นะครับผม เราก็สามารถ AFK Portal ใน โหมดของ Nightmare ได้แล้วนะครับผม ก็คือใน Story Chapter 10 Nightmare นะครับผม ซึ่งเวลาได้ 1 ประตูนะครับสำหรับ Nightmare นะ มันจะได้เป็น 4 ประตูเลยนะครับ คือได้ทีเราได้ 4 อันเลยนะสำหรับ Nightmare นะครับผม ก็วันนี้นะครับ แค่นี้แหละ เราก็ได้แล้ว แล้วเราก็ปล่อยไว้ทั้งวันเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ วิธีการ AFK นะครับ ก็ยังไม่จบนะครับผม แล้วเรา back to lobby นะครับผม ซึ่งในวิธีนี้นะครับ คือไอ้สูตรเนี้ยมันใช้กับ ลง Portal เองได้ด้วยนะครับผม ก็คือให้มันเล่นวนนะครับผม แต่ว่าเราต้องมี Portal เยอะๆนะครับ มันจะได้วนนานๆนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยว เราไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าหมายถึงยังไงนะครับ เราก็กลับล็อบบี้เลย โอเคครับ ก็ตอนนี้เรากลับมาในล็อบบี้แล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะสอนวิธีการ AFK Portal นะครับ ก็คือการเล่น Portal และ AFK นะครับผม คือใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ เรากด Start เข้าไปนะครับ พอเราเข้าไปแล้วใช่ไหม เราเปิด AFK ต่อได้เลยนะครับ ไปที่ Operation แล้วเราก็ Portal Farm AFK เนี่ย กดเล่นไปเลยนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับ คือใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับผม เราก็รอนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยมันเล่นไปจนจบนะครับผม 4 ประตูนะครับผม Portal นะ โอเคครับก็ตอนนี้เราวนจบกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราพอจบแล้วนะครับมันก็จะเหลือ portal เดียวนะครับปุ่มเดียวนะครับผมถ้า portal หมดนะครับก็คือปุ่ม leave นะครับตอนพอถึงตรงนี้เราก็กดออกนะครับแล้วก็เราก็ไป AFK เก็บ portal ใหม่นะครับผมแค่นี้เลยนะสำหรับ วิธีการ AFK ทั้งการเก็บ portal แล้วก็ AFK เล่น portal นะครับผม2อย่างในสูตรเดียวนะครับผมใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับผม ซึ่งก็ใครคอมเมนต์อยากให้สอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเรื่อง AFK เนี่ยมันจะมี Ranger Stage มีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับผมอนาคตก็น่าจะมีอะไรอีกเพียบนะครับผมทัวร์นาเมนต์ก็ AFK ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำให้กดเล่นเองก็น่าจะชัวร์กว่านะครับโอเคก็วันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมครับผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเค ก็สำหรับนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับการ AFK นะครับก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย